คือไม่ได้มีใครมานั่งนึกว่ากระทรวงเนี้ยมาอยู่เพราะงบมันเยอะที่มันน้อยเนี่ยนะเพราะภารกิจส่วนใหญ่ของกระทรวงพลังงานมันเป็นเรื่องทางวิชาการ มันไม่ได้มีงบประมาณมาตั้งทำโครงการเหมือนกระทรวงอื่นเช่นทำโครงการสร้างถนนสร้างนู่นสร้างนี่มันไม่มีโครงการแบบนั้น มันเป็นภารกิจทางด้านเชิงวิชาการเชิงการสนับสนุนเชิงการ support การทำงานของกระทรวงไม่ได้อยู่ที่เงินอยู่ที่ความตั้งใจถ้าเราตั้งใจจะทำเพื่อสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเมื่อกี้เนี่ยนะก่อนหน้าคำถามเนี่ยไม่มีตรงไหนต้องใช้เงินเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายก็ทำงานกันได้ในนี้ได้ใช่ไหมไม่ว่าเรื่องการปรับปรุงแนวทางการทำงานต่างๆการใกล้ชิดประชาชนนะครับอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้เงินอ่ะแต่มีอย่างเดียวอ่ะที่ต้องปรับ คือผมเป็นรัฐมนตรีที่อยู่กับที่ไม่เป็น ผมจะต้องไปตรวจไปดูให้เห็นกับตาว่าจริงเท็จมันคืออะไรแล้วเราจะแก้ไขปัญหายังไง หรือว่าตรงจุดอื่นในเขาในดอยที่เขาไม่มีไฟฟ้าเขาลำบากยังไงเราจะต้องเข้าไปตรวจไปดูต่างๆเหล่านี้ปรากฏว่าสำนักรัฐมนตรีมีงบประมาณ 300,000 บาทสำนักรัฐมนตรีที่ผมเป็นรัฐมนตรีอยู่เนี่ยงบประมาณ 300,000 บาทครับ ใช้จ่ายเฉลี่ยเดือนละ 50,000 เพราะฉะนั้นค่าเดินทางค่านู่นค่านี่ค่าอะไรเนี่ย แล้วผมรู้แค่อยากมาเป็นรัฐมนตรีที่นี่กันทำไม งบประมาณกับผมเนี่ย 300,000 บาท ทั้งหมดที่ผมบริหารกระทรวงมา1 เดือนเนี่ยผมใช้เงินส่วนตัวทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าน้อยเกินไปที่ต้องปรับ